สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการขยายพันธุ์เคราฤาษีนะคะ ให้ได้ก้อนกลมๆสวยๆนะคะ เขาทำกันแบบไหนค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะดาวก็ไปหาลวดมาก่อนค่ะอันนี้ดาวไปได้ลวดเบอร์เล็กมานะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ จะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ เลือกให้ยาวๆหน่อยนะ แล้วก็จะตัด ไม่มีที่ตัดนะคะ มีดเลย นี่ เรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะ เมื่อเราได้ลวดมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาจัดแต่งลวดค่ะตามที่เราต้องการนะคะ การจัดแต่งก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นแนวทางให้ดูก่อนนะ จับลวดคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดลวดอีกเส้นหนึ่งให้สั้นหน่อยนะคะ เพื่อที่จะจับ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าขมวด ส่วนหัวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการนะคะ จะใช้สัก ส่วนที่ เส้นยาวเนี่ยอาจจะเป็น2เป็น3เส้นหรือว่าเป็น5เส้นอะไรก็แล้วตามใจเลยค่ะ อันนี้เราทำให้ดูแบบน้อยๆนะคะ ก็คือ2เส้นค่ะ เพื่อที่จะได้ง่ายดีนะคะ นี่ค่ะขมวดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ เนี่ยค่ะ เมื่อเหลือแล้วเรียบร้อยแบบนี้ก็เนี่ยค่ะ ทุบทุบทุบนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ หัวลวดอะไรเขาเรียกปลายลวดแน่นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะงอส่วน ปลายค่ะ แบบนี้ นี่ งอส่วนปลายไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาตัดเคราฤาษีค่ะ ถึงเราจะมีน้อยเราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้นะ เพราะว่าถ้ายิ่งเราขยายไว้เยอะๆนะคะ เขาก็จะยิ่งแตกค่ะเคราฤาษีนะคะ เราก็จะตัดตรงหัวตรงนี้เลย มาตัดแบบนี้นะคะเขย่าเขย่า เอามาสักนิดหน่อยก็พอแบบนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ได้เลือกนะคะ เสร็จแล้วทำอย่างนี้นะคะ ม้วน เอานิ้วเข้าไปข้างใน3นิ้วนะคะ ม้วนค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ ให้เป็นกลมๆแบบนี้เสร็จแล้ว ลวดที่เราทำไว้ค่ะ เมื่อได้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ลวดที่เราทำไว้ใส่วงกลมไว้เลยค่ะ ตรงกลางนะคะ แบบนี้แล้วล็อกค่ะ เนี่ยค่ะล็อก นี่นะคะ ได้ละหนึ่งวงนะคะ ส่วนอีกวงหนึ่งตัด มาเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวก็ โตมาอีกค่ะเขย่าเขย่าให้ใบหลุดนะคะ ม้วน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ววางใส่ไปในลวดนี่ ล็อกค่ะ นี่ล็อกแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็น2วงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปแขวนไว้ที่ ต้นไม้หรือแขวนไว้ส่วนไหนของบ้านก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะกางลวดให้สุดๆไปเลยค่ะ ทีนี้เขาก็จะห้อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลวดของเรามีแค่2เส้นก็จะประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้ามี3เส้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ อันนี้ให้ดูแบบง่ายๆนะคะ ไอเดียสำหรับการปลูกเคราฤาษีค่ะ นี่นะคะ ทีนี้ พอเราหาที่แวน ที่แขวน รดน้ำเรียบร้อยนะคะ นี่ เขาก็จะห้อยแบบนี้พอเราปลูกไปนานๆค่ะรดน้ำบำรุงนะ เดี๋ยวเขาก็จะ ยาวขึ้นมาเองค่ะ นี่ มีน้อยๆเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ ต้นเคราฤาษีต้นนี้เนี่ยเป็นไม้ที่สามารถช่วย ป้องกันกรองฝุ่นได้ดีค่ะนี่อันนี้ที่เราทำนานแล้วนะคะ ประมาณสัก2อาทิตย์จะเห็นว่าเนี่ยเริ่มยาวแล้วนะคะ เขาก็จะแตกยาวขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราทำจากลวดอันเดียวเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองทำตามกันดูนะคะ ต้นเคราฤาษีค่ะ ช่วยกรองฝุ่น แล้วก็ยังเป็นไม้ประดับสวยๆ แขวนสวยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ